ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ อยู่กับผมซุ้มสอเสือใบฟาร์มไก่ชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกไก่อายุสี่เดือนสิบห้าวันนะครับ ที่ผมเคยลงแนะนำไปนะครับ ก็ลูกไก่ชุดนี้จะเป็นลูกเจ้าปั้นจั่นนะครับ เจ้าปั้นจั่นที่ผมเคยลงคลิปแนะนำไปนะ ชุดนี้จะเป็นไก่เบอร์แข้งลึกจิตใจดี กระดูกโครงสร้างดีนะครับ เดินทำ เดินบุกเดินบี้นะครับ ถอยเป็นนะครับชุดนี้นะ ก็ปากไวออกแข้งไวนะครับ ก็มีแต่สวยๆนะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้เรื่อยๆนะครับ ไก่ทุกตัวเรารู้พ่อแม่ที่มาชัดเจนนะครับ แล้วจะเป็นแม่คู่เกิดตัวเก่งทั้งหมดนะครับ ก็ใครที่สนใจในสายเลือดสอเสือใบนะครับ ก็ผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ทุกคลิปนะ นี่นะครับ เหลือมาเยอะแล้วนะครับ ลูกค้าก็ทยอยแบ่งไปเรื่อยๆนะ ส่วนตัวสีเทานี่ติดจองแล้วนะครับ ผมจะส่งให้ลูกค้าวันศุกร์นะครับ พวกที่เหลือก็ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ลูกเจ้าปั้นจั่นนะ ผมการันตีว่าทุกท่านได้ของดีจากผมไปแน่นอนครับ ผมไม่มีกักไว้นะ ผมแบ่งให้แต่ของดีๆไปนะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราแบ่งของดีไปให้ลูกค้ายังไงลูกถ้าลูกค้าชื่นชอบ ลูกค้าก็จะกลับมาแบ่งกับเราอีกนะครับ ความซื่อสัตย์ความชัดเจน ผมยึดเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นี่นะครับ มีแต่สวยๆนะครับ กระดูกโครงสร้างดีทั้งนั้นนะครับ ลูกเจ้าปันจันนะ ส่วนการเรื่องของการผสม ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะปนหรือว่าอะไรไม่มีปนนะครับ เพราะเราแยกเป็นล็อกเป็นล็อกใครล็อกมันเลยนะครับ ก็กดผสมสดๆทุกวันนะครับ นี่นะครับ ลูกเจ้าปันจันตอนนี้ก็เหลือมาเยอะแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดผมได้เรื่อยๆนะ ราคาไม่แรงนะครับ เทียบกับคุณภาพของไก่ ก็ราคาจับต้องได้แน่นอนครับ ยังไงวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ